ก็น่ารักค่ะก็มาพิมพ์ว่า
สวัสดีครับ วันนี้มา
ขอบคุณแล้วกันนะที่ชื่นชอบ
ถ่ายทำ เอ็ม วี
และบางส่วนก็เป็นแฟนคลับของไบร์ทวินนะคะก็บอกว่าเออธรรมดาแหละเพราะว่าไบร์ทวินเนี่ยเขาเป็นซุปตาร์นะแล้วก็เป็นคนหล่อเป็นฉันฉันก็กรี๊ดนะเอา
กับต้นกระหอกดอนนะครับ ตอนนี้อยู่หนองหาน จะไปถ่ายกันที่ ศาล
หรือบางข้อความก็เล่นไปทางประชดเลยค่ะ
เจ้าหญิงนางไอ่นะครับ
บอกว่า
ที่ศาลเขียนว่าเจ้าหญิงนางไอ่เลย
แบนไทยยังไงวะสนามบินแตกซะอย่างนี้ ขณะที่บางข้อความก็ตั้งคำถามเลยนะ
นางไอ่คำ ตอนนี้ต้นกระหอกดอนกำลังเช็คอุปกรณ์นะครับ
บอกว่าอีแบนนี่หรอขนาดนี้เนี่ยแบนแล้วใช่ไหม
Say hello นะ
หรือบางข้อความก็ปกป้องไบร์ท
ครับ Say hello เบื้องหลังการถ่ายทำ
วินเลยนะคะบอกว่าเฮ้ยพวกเองอ่ะอย่ามาเคลมดาราบ้านกูนะ
แล้วเราที่มาประวัติให้หน่อย
บางคนก็บอกว่าเนี่ยแหละธรรมดา
ทำไมถึงมีตรงนี้ เราที่มาย่อๆหน่อย
กินตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินมดแดงขณะที่บางข้อความนะคะ
ครับ นางไอ่หนีสงครามมาครับ แล้วก็
อืม
เลยค่ะบอกว่านี่ซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยควรเขมรสู้ได้หรือเปล่าซึ่งงานนี้ค่ะแอดมินได้เข้าไปสำรวจความคิดเห็นส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่ก็จะงงๆนะคะ
มากับผาแดงครับ แล้วก็ พญานาคก็ ไล่ตามฆ่า นางไอ่ครับมันจะมีเรื่องราวเยอะกว่านี้อยู่เพราะว่านางไอ่ได้ไปกินเนื้อพญานาค ของลูกชาย
บางส่วนก็มีขอบคุณนะที่ชื่นชอบไบร์ทวิน
พญานาคท้าวศรี สุโธนะครับ ก็
อืม
ซึ่งน่าจะเป็นแฟนคลับของไบร์ทวินว่าอย่างนั้น
เลย โดนพญานาคเป็นฝูงเลยครับไล่ฆ่าตาย
แล้วก็บางส่วนนะคะก็มีการบอกว่า
จาก
อืม
นู่น
เออเนี่ยกลัวว่าเดี๋ยวจะมาเคลมหาว่า
จากสกลนครมา ตายที่นี่นะครับมาสิ้นพระชนม์ที่นี่ครับแล้วก็
ไบร์ทวินเป็นเชื้อสายเขมร อะไร นะคะ ซึ่งก็เป็นหลากหลายความคิดของชาวเน็ตค่ะหลังจากที่เห็น
ผาแดงก็ ขับม้าไปตายอยู่ที่ภูผาแดงตอนนี้ก็เรียกว่าภูไฟลมครับเมื่อก่อนมันชื่อว่าภูผาแดง
ดังกล่าวนะคะก็เรียกได้ว่าสนามบินก็แตก
อืม
ก็เปลี่ยนชื่อเป็น
ตามที่เห็นภาพกันเลยทีเดียวค่ะ
ภูฝอยลม
ตัวตัวละครเรื่องนี้เยอะเนาะ
แล้วคุณล่ะคะ คิดเห็นอย่างไรบ้างกับ
ครับผม
ตัวละครเรื่องเรื่องผาแดงนางไอ่พังคีเนี่ย
ข่าว หากคุณมีความคิดเห็นเพิ่มเติมอย่างไรสามารถคอมเมนต์บอกเราได้ที่ด้านล่างเลยค่ะ
ครับผม สำหรับพังคีก็น่าจะ พังคีก็คือคนที่ คนที่นางไอ่กินนั่นแหละครับ
อืมอืมใช่
นางไอ่ไปกินพังคีครับ
ตอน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 ไปเป็นกระหอกดอนเนาะ
นางพังคีชื่นชอบนางไอ่นะครับก็เลย แปลงร่างเป็นกระหอกดอนนะครับมาชมนางไอ่นะครับ
อืม
ที่นคร เอกชตีตา นะครับที่
เป็นนครอะไรนะ
สกลนครครับที่สกลนคร
อืม
ที่เป็นหนองหาน เมืองแม่ไม้แล้วตรงนั้นก็จะมีหนองหานเหมือนกันครับอยู่ตรงนั้นแล้วทีนี้พอมาปุ๊บนางไอ่ก็ชื่นชอบนะครับจับเป็นก็ได้จับตายก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย
อืม
โดนจับตายนะครับเอาคร่าวๆนะครับก็เลยโดนจับตายพอจับตายก็แล่เนื้อกระหอกดอนแบ่งกันกินครับโดยไม่รู้ว่าเนื้อนั้นเป็นพญานาคครับ
อืม อืม อืม
แล่ยังไงก็ แล่ยังไงก็ไม่หมดครับเพราะพญานาคมันจะใหญ่ขึ้นเนื้อใหญ่แล่กินกันทั้งหมู่บ้าน กินกันทั้งหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านที่เรียกว่าแม่ไม้เพราะว่าผู้หญิงก็กินไม่ได้ครับเขาไม่ให้ผู้หญิงกิน เขาให้ผู้ชายกินเพราะผู้ชายตายหมดแล้วแต่หมู่บ้านที่
พวกพวกพวกนั้นก็เลยรอดใช่ไหม
ครับครับแม่แม่บ้านแม่ไม้ก็เลยรอดเนี่ยครับหมู่บ้านแม่ไม้
อืม
ก็เลยรอด ครับมาจนถึงนะครับก็มันจะเรื่องยาวอยู่ครับ
อืมครับ ครับมันมีหลาย episode นะครับ
ครับมีหลาย episode ครับ
ผมก็ไม่รู้จะเขียน ตอนไหนก็มาเอาตอนนี้นะฮะตอน อ่าพังคีแปลงเป็นกระหอกดอน นางไอ่ให้ ข้าทาสบริวารไล่จับเป็นไม่ได้ก็เลยจับตายนะครับ ก่อนตายกระหอกดอนก็กลายเป็นกระหอกยักษ์ก็เลยประมาณนี้นะครับมันมีหลาย episode ตัวละครก็เยอะมากนะครับผมก็ ลองลองเขียนดู
เยอะครับเยอะครับ
ครับเขียนได้อีกเป็นร้อยเรื่องนู่นแหละ
เยอะมากเลยครับ
เยอะมาก
ที่เราดูอาจจะบางคนอาจจะคิดว่าผาแดงนางไอ พังคีความจริงมันมีหลายเรื่องราวครับ
อืมมาบักมาบักอะไรนะ
โดย ม้าบักสาม
มาบักสามอีก
ครับม้าของผาแดงชื่อม้าบักสาม
อืม
นะครับมันกระโดดข้ามห้วยแล้วไม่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 ผ่านครับตกลงไปในห้วยนะครับห้วยตรงนั้นที่อยู่หนองหานจะเรียกว่าห้วยสามพาด
อืมเห็นไหม
ภาษาบ้านบ้านบ้านเราภาษาอีสานเรียกว่าบักสามมันพาดมันก้าวพาด
อืม โน้ห้วยสามพาดเนี่ย
ครับก็เลยหวยก็เลยเป็นหวยสามพาด
ครับ ผมเห็นแต่เพื่อนผมไปใส่เบ็ดแถวนั้นแหละ ป่าไร่หลาย
นะครับใช้อุปกรณ์อยู่ครับ
สำหรับต้นของห้องดอนก็เป็นคนพื้นที่นะครับเป็นคนพื้นที่จังหวัดหนองหานเป็นเพื่อนเป็นน้องชาย เป็นพี่น้องที่ดูแลกันมาตลอดนะครับวันนี้จะ นี่แหละทีมงานผมมีสองคนนี่แหละครับ ยืมตัวมาจาก Warner Brother <laughs> ยืมตัวกันมา จริงๆเขาก็มีงานนะครับแต่วันนี้ผมก็เลยเอา เพิ่มคลิปเข้าไปหน่อย ให้มันมีชีวิตชีวานิดนึงนะฮะปกติมันจะเป็นภาพนิ่ง insert ก็เลยอ่ะจริงกล้องต้นเขาก็มีกล้องเป็นราคา หลายๆแสนนั่นแหละแต่มันเรื่องใหญ่โพดมันจุกจิกโพดเอาผมได้ใช้โทรศัพท์นี่แหละครับ พอได้มีภาพเคลื่อนไหวมั่งเป็นสีเป็นสันมั่งนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับนี่คือเบื้องหลังนะครับเมื่อกี้ว่ากินข้าวกับต้นน้ำพริกกะปิแซ่บแซ่บกับ ทอดไข่ทอดไข่ใส่ผักขา ปลาทูผมก็กินแต่หัวนะฮะเสียดายทอดประกอบเป็นเด ถ้าทอดกรอบเนี่ยสุดเท่านั้นหัวปลาทู ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องของเพื่อนนะครับขอบคุณทุกท่านฝากติดตามเพลงพังคีกระหอกดอนเป็นงานใหม่ของผมนะครับเป็นงานทดลอง ทดลองว่าจะเอาดนตรีอีสานพิณแคน ซอโอดโปงลาง มาใส่กับซิมโฟนีนะครับเป็นงานทดลอง ส่วนเนื้อหาสาระก็ ถ้าผิดเพี้ยนประการใดไม่ได้ตั้งใจ ลบหลู่หรือเจตนานะครับในตำนานพื้นบ้านนั้นๆนะครับขอให้ท่านเข้าใจตามนี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องอุ่นด้วยนะครับนั่นคนสวยนะเห็นไหมนะเห็นไหมนะ ออกกล้องได้นะยิ้มนะเออ นี่แหละคนที่ทำมันมันเชื่อมให้กิน แล้วก็จมให้ผัวว่าผัว ต้มมันบ่สุกไปสิท้องยิงอยู่สามมือ ครับผมขอบคุณครับ